พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
คิดอะไรไม่ออกกำหนดอาตมาพูดมาน่ะเช่นเห็นหนอ ก็คือยืนหนอห้าครั้งนั่นเอง ซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยท่านจะต้องรู้กฎแห่งกรรมเนี่ยที่เรามาฝึกเนี่ยเราต้องการจะมาดูเวรกรรมของเรา ต้องมาฝึกดูว่าจุดไรจุดลุ้งจุดแวง หรือเราเนี่ยมีความดีความชั่วอยู่ตรงไหนประการใด มันจะได้ไปแก้ไข ไม่ใช่มานั่งหลับตาแล้วเขามากันมั่งเราก็มากับเขาไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าท่านทำตามที่กล่าวมาแล้วท่านจะได้บุญเยอะ อะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปท่านจะรู้จะแยกออกไปอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม อะไรเป็นเป็นเสียงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ทวารสามทวารหกทวารเก้าท่านจะได้รู้ขึ้น ว่าอะไรควรไม่ควรเหมาะสมไม่เหมาะสมมันจะเกิดขึ้นกับท่านเองนะ ไม่ใช่เรื่องเสียหายจากประการใด
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง